สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ รุ้งพาลุย Channel นะคะ วันนี้ก็เตรียมรถนะคะ ส่งมอบอีกแล้วนะคะ เป็นตัว DBL Wildtrak นะคะ ขับ 4 ตัวท็อปสุดนั่นเองนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,314,000 บาทนะคะ ตอนนี้นะ ณ ปัจจุบันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีการอัปเกรดนะคะ อัพราคาขึ้นไปนิดนึงนิดเดียวนะคะอีก 15,000 บาทตามรุ่นเลยนะคะ ก็เดี๋ยวรอเขาประกาศออกมาเป็นทางการเดือนมกราคมนี้นะคะสำหรับเดือนนี้ธันวาคม 66 นะคะ ก็ยังได้เป็นราคาเดิมสำหรับลูกค้าที่จองและรับรถภายในเดือนนะคะอ่ะสำหรับตัวนี้นะคะจะใส่ชุดแต่งเข้ามานะคะ เป็นชุด Y แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็สามารถเลือกสีได้นะคะใครอยากได้แบบดำเงานะคะดำด้านนะคะ หรือว่าสีโครเมียมได้หมดเลยนะคะ ราคาค่าตัวไปแล้วนะคะ ตัวท็อปสุดแน่นอนนะคะ ต้องมีอะไรที่แบบเหนือกว่าตัวธรรมดาแน่นอนเนาะไฟหน้านะคะเป็น matrix เลยนะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ 2.0 ค่ะ 210 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรเอาเข้าใจง่ายๆนะลุงจะอธิบายแบบคือเขารีวิวมาเยอะแล้วอะค่ะ แล้วก็คิดว่าลูกค้าก็น่าจะมีข้อมูลมาสักระยะแล้วนะคะ เพราะว่าตัวนี้ก็เป็นตัว Next Gen ที่เปิดตัวมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะอ่ะแล้วก็แรงม้าไปแล้วแรงบิดไปแล้ว ตัวนี้เป็น bi-turbo นะคะ โบใหญ่โบเล็กทำงานควบคู่กันไปนะคะ ตัวนี้สำหรับตัวไฟหน้า Matrix LED นะคะ แน่นอนว่าเป็นไฟอัจฉริยะค่ะ ตัวนี้ก็สามารถปรับลำแสงนะคะ หมุนลูกแก้วอัตโนมัตินะคะ ปรับขึ้นปรับลงปรับซ้ายปรับขวานะคะ ลูกล่างลูกบนนะคะ ได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้สามารถ ปรับลำแสงอัตโนมัติตามอัตราการเหยียบคันเร่งหรือว่าความเร็วของรถนั่นเองนะคะ ก็เราใช้ความเร็วสูงนะคะการความเข้มข้นของแสงก็จะข้นขึ้นเข้มขึ้นนั่นเองนะคะ ตัวนี้ไฟ daytime นะคะ ส่องสว่างทั้งกลางวันและกลางคืนเป็นทรง C-clamp จากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีไฟ ด้านล่างนี่ต้องก้มลงมาดูนิดนึงนะคะ พอดีเราใส่ชุดครอบเข้ามานะคะ ตัวนี้มันมาทั้งเซตเลยนะในชุด Y นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นไฟ สำหรับเข้าโค้งนะคะ ช่วยให้มันสว่างมากขึ้นนะคะ เวลาเราเข้าโค้งนะคะ หรือว่าไฟ LED นั่นเองนะคะดวงเล็กๆ ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นไฟตัดหมอกนั่นเองนะคะ แปรผันตามองศาล้อนะคะ หมุนซ้ายหมุนขวานะคะ ก็จะติดตามองศาล้อนั่นแหละเนาะแล้วก็ตัวนี้ค่ะเซ็นเซอร์เขาก็จะเว้าให้นี่เห็นไหมคะ ไม่โดนไม่ทับนะคะ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวนะ อยู่ตรงนี้นะคะเซ็นเซอร์หน้า 4 หลัง 4 นะคะ มีให้แน่นอนอยู่แล้วนะคะสำหรับตัวในรุ่นของ Stormtrak จะมี 6 จุดนะคะสำหรับตัว Wildtrak ยังมีหน้า 4 หลัง 4 นะคะ หรือว่ารอบคันนะคะ ตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของตัว blind spot ให้เหมือนกันกล้อง 360 ให้องศาให้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้กล้อง 360 องศานะคะ จะอยู่บริเวณนี้เลยนะคะ กล่องเรดาร์นะคะ จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะคะ ช่วยเบรกด้านหน้า ช่วยเบรกด้านท้ายนะคะ รักษารถให้อยู่ในเลนนะคะ ป้องกันรถออกนอกเลนนะคะ เวลานะคะ ใช้ lane keeping อะไรพวกนี้นะคะ lane keeping lane centering นะคะ ข้อควรระวังในการขับขี่นะคะ ต้องบอกเลยว่าถ้าเราออกจากเลนโดยที่เราไม่เปิดไฟเลี้ยวรถจะดึงกลับนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ แต่ว่าดึงกลับแบบปลอดภัยนะ ลุงลองมาแล้วนะ เหมือนขับไปทดลองขับกับลูกค้าอะไรอย่างนี้นะคะ ลูกค้าก็จะถามอยู่นะคะ ในโหมดการ ช่วยเบรกนะคะ ด้านหน้าแบบระยะประชันชิดก็คือมันก็ใกล้จริงๆเลยนะคะ ก็มีแบบเบรกแบบหัวทิ่มเลยนะนะคะ ก็มีมาแล้วนะคะ มาดูในเรื่องของชุดแต่งกันค่ะ ตัวนี้นะคะใส่ครอบเข้าไปนะคะ เป็นฟอนต์ FORD แบบนี้มีลูกค้าถามอยู่วันนี้ลูกค้าอาจจะงงในส่วนของตัว ฟอนต์นะคะ FORD ที่มันเป็นตัวกระจังหน้ามีไฟ LED 3 จุดตรงนี้มันเป็นคนละตัวกันนะ ลูกค้าสามารถเปลี่ยนแยกชิ้นได้นะคะ สมมติว่าใส่ชุด Y มาปุ๊บนะคะ ตรงนี้เปลี่ยนกระจังเพิ่มได้นะคะ จะมีไฟ LED ให้แต่สำหรับชุดเซตนะคะ Y ไม่มีให้นะคะ แต่ว่าจะได้ในส่วนของนี่นะคะ ด้านล่างนะคะที่เป็นโลโก้นะคะ ตัว Y นะคะ ชุด Y นะคะ เป็นรูปตัวสิงห์เนาะนะคะ สิงห์เสืออะไรก็ว่ากันไปนะคะ สามารถเลือกสีได้ที่ลุงบอกไปนะคะ ก็สีดำดำเงาแบบนี้ก็จะเพิ่ม 1,000 บาทด้วยนะคะ ห่วงลากจูงมีให้ 2 ห่วงนะคะ ด้านล่างนะคะ แล้วก็กันโคลนดีดหินดีดมีให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับฝากระโปรงไปเลยนะคะ มีเส้นสายนะคะแอโรไดนามิกให้นะคะสำหรับการขับขี่นะคะ ช่วยในเรื่องของการลู่ลมนะคะ ด้านข้างเลยค่ะ ตัวนี้ซุ้มล้อนะคะ จับคู่กันมากับตัวชุด Y นั่นแหละนะ ให้มาทั้ง4ล้อเลย 4 ซุ้มเลยนะคะสำหรับแม็กยางนะคะ เป็นเดิมๆนะคะ ขอบ 18 นะคะ ซีรีส์ยาง 255/65 R18 นะคะ ตัวนี้นะคะ ซีรีส์ยางจะเป็น255ซะหมดแล้วนะคะ เพราะว่ามันมีการขยายฐานล้อออกมานะคะ อีก 50 มิลด้วยนะคะ ตัว ทุกอย่างนะคะ ก็จะเขาเรียกอะไรนะ จะเป็น 255 แทบจะหมดแล้วนะคะ แล้วก็ตัวห้องเครื่องก็ใหญ่ขึ้นนะคะ ขยายมากขึ้นนะคะ แอร์เย็นฉ่ำเลย เพราะว่าการวางตำแหน่งของเครื่องยนต์นะคะ ก็กว้างมากขึ้นระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะคะ ตัวนี้เป็นพัดลมไฟฟ้านะคะ แบตเตอรี่เป็นแบบ AGM แบบ 80 แอมป์นะคะ แล้วก็ไดชาร์จแบบ 250 แอมป์นะคะ สามารถลุยน้ำได้นะคะหัวเทียนไม่บอดนะคะ ช่วงล่างนะคะ เป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะคะ ปีกนกอิสระแบบ 2 ชั้นเสริมนะคะครีบระบายความร้อนหรือว่าเหล็กกันโคลงมานะคะ ตัวนี้เป็น bi-turbo ค่ะนี่นะคะ ก็โบสองลูกทำงานด้วยกันนะคะ ด้านข้างเลยค่ะกล้อง 360 องศานะคะ เราจะมีไฟส่องสว่างด้านข้างตัวรถนะคะ เวลาเราปลดล็อกรถนะคะ ก็จะเห็นเลยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นไฟเลี้ยวนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็จะมีในรุ่นของตัว Y Sport เข้ามานะคะ ต้องแจ้งลูกค้านิดนึงนะคะ ในรุ่นของตัว Wildtrak จะมีเลิกผลิตเป็นบางชุด บางตัวนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้นะคะ อาจจะเป็น 10 speed ขับ 2 นะคะ แต่ตัวนี้อาจจะยังมีอยู่แต่ผลิตน้อยลงนะคะ แล้วก็สำหรับ 6 speed ก็เริ่มหายากแล้วนะคะไป ตัว Blind Spot ลืมบอกไปนะคะทำงานแจ้งเตือนจากด้านหลังนะคะ เวลารถเราจะเปิดไฟเลี้ยวออกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะถ้ามีรถมาใกล้ๆอย่างเช่นมอเตอร์ไซค์หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะแจ้งเตือนนะคะ ตรงนี้ ประตูเป็นแบบ smart keyless ค่ะ ใส่หม้อมือจับเข้ามานะคะ บันไดนะคะจากโรงงานเป็นสี two-tone เลยนะคะ แล้วก็ฟิล์มเป็นเซรามิกค่ะ แล้วก็ราวหลังคาด้านบนมีมาจากโรงงานนะคะ ตัวนี้ก็จะมีช่องนะคะสำหรับไว้มัดนะคะ ระยะรถจอดนะคะ ได้บรรทุกได้ 250 กิโลนะคะ แต่สำหรับเวลารถวิ่งนะคะ แนะนำแค่ 80 กิโลนะคะ ไม่เกินนี้อ่ะสำหรับตัว roll bar หรือ sport bar ด้านหลังนะคะ ตัวนี้เป็นสี two-tone ค่ะ ตัวนี้เป็น วัสดุสีเทากาไฟหรือเทาดำนั่นเองนะคะ แต่สำหรับตรงนี้เป็นเหล็กทั้งเส้นค่ะ สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะคะครอบฝาถังนะคะ ตัวนี้ กิมมิคของเขาคือเห็นไหมเขาจะเว้าตรงนี้นะคะ แล้วก็ฝาถังน้ำมันเปิดได้เลยนะคะปลดล็อกรถนะคะ เติมดีเซล B7 นะคะ แล้วก็ B20 นะคะ ช่วงล่างเหมือนกันค่ะโช้คกับแชสซีแยกจากกันนะคะทำให้การขับขี่มีความ smooth นะคะมากขึ้นนั่นเองนะคะ ด้วยความเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะคะ feel การขับจะไม่เหมือนกระบะแบบ แข็งกระด้างนะคะ feel จะเหมือนรถเก๋ง ห้องโดยสารเหมือนรถเก๋งเลยนะคะ feel นั่งแบบนั้นเลย ใครสนใจนะคะ อยากลองมานั่งนะคะ ติดต่อ 0611698999 นะคะ เดี๋ยวพาไปทดลองขับ 1 รอบเบาๆเลยนะคะ ด้านหลังก็มีบันไดมาให้เรียบร้อยนะคะ แน่นอนนะคะ มีตั้งแต่รุ่น XLS แล้วค่ะ เราให้มาเต็มเหมือนกันเนาะสำหรับไฟท้ายค่ะ ใส่ครอบไฟเข้ามาเพิ่มกิมมิคตัวรถนะคะสำหรับไฟท้ายตัวนี้เป็นไฟ LED แบบ full option ค่ะ ปีกผีเสื้อบางคนก็เรียกว่าไฟตัว E บ้างตัวปีกผีเสื้อบ้างอะไรบ้างแล้วแต่ลูกค้าเรียกเลย ตัวนี้เป็นขับ 4 นะคะ4คูณ4นะคะ 10 speed อัตโนมัติค่ะ กันชนท้ายนะคะ มีมาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะคะ ถอยจอดนะคะ ตัวนี้กล้องกะระยะจอดนะคะนี่แล้วก็โลโก้ Ford นะคะ ตัวนี้มีตัวล็อกให้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะคะไปฝาท้ายแบบผ่อนแรงอีกนิดนึง ฝาท้ายตัวนี้เป็นแบบผ่อนแรงนะคะ กระบะ liner ในรุ่นของตัว Wildtrak จะติดมาให้จากโรงงานเลยนะคะ ปลั๊กไฟบ้านนะคะ มีตรงนี้นะคะ 120 โวลต์ 230 โวลต์นะคะ ขึ้นอยู่กับกำลังวัตต์กำลังโวลต์นะ ต้องดูให้ดีนะคะ พยายามใช้ให้มันอยู่ในโหมดนะคะอย่างเช่นไดร์เป่าผมหรือกับเครื่องชงกาแฟอะไร พยายามใช้ให้มันอยู่ในโหมดจะได้ไม่มีปัญหานะคะสำหรับใครที่อยากใช้มากกว่านี้ สามารถเสริมแบตเตอรี่สำรองได้อีก 1 ลูกนะคะ ติดต่อนะคะที่ศูนย์บริการใกล้บ้านได้เลยนะคะ ตัวนี้รับประกันทั้งหมดนะคะ 5 ปี150,000กิโลสำหรับตัวแบตเตอรี่รับประกัน 20,000 กิโลนะคะไปดูด้านในกันค่ะ แอร์แบ็กมีทั้งหมด 6 ลูกนะคะ โหมดการขับขี่มีทั้งหมด 6 โหมดค่ะ ด้านในนะคะเป็นเบาะหนังเลยนะคะ เดินด้ายสีส้มหล่อๆดุดันแบบนี้เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะคะ สำหรับตัว ท็อปสุดของเรานะคะ ปรับได้ถึง 8 ทิศทางกันเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้ก็signature ของเขาจะปั๊ม Wildtrak ลงไปนะคะ ไฟ Ambient Light ในรถนะคะ ตกแต่งสีฟ้าสวยงามมาก ๆ เลยนะคะ หน้าจอนะคะ 12 นิ้วแบบ touch screen ค่ะ เป็นแบบ Sync 4A นะคะ ตัวนี้ก็สามารถนะคะเชื่อมต่อ Ford Pass มาใช้งานผ่านมือถือนะคะ สั่งงานผ่านมือถือนัดหมายเข้าสู่บริการนะคะ เช็คพิกัดรถนะคะ หรือว่าดูข้อมูลอื่นๆนะคะ ผ่านคู่มือการใช้งานในจอมือถือได้เลยนะคะสำหรับ Wireless Charger นะคะ หรือว่าแท่นชาร์จไร้สายนะคะ มีมาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับโทรศัพท์ที่ไม่รองรับนะคะ หรือว่าลูกค้าอยากจะเล่นโทรศัพท์ไปด้วย สามารถเสียบนะคะ Type A และ Type C ได้นะคะ หัวเกียร์เป็น 10 speed อัตโนมัติค่ะ ในรุ่นของตัว Wildtrak ตัวท็อปยังไม่ใช่เกียร์ e-shifter นะคะ เกียร์ e-shifter จะมีให้ในรุ่น Stormtrak ขึ้นไปสำหรับเบรกมือให้มาเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ โหมดการขับขี่แบบ 4 Low 4 High นะคะ ตัวนี้สามารถเป็น Part Time ได้นะคะ ก็คือเข้าโหมดเปลี่ยนโหมดได้นะคะอ่ะขยับมาที่พวงมาลัยค่ะ เป็นไฟฟ้า 100%นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ด้านซ้ายมือเป็น Adaptive Cruise Control ค่ะ สามารถ ล็อกความเร็วตามรถคันหน้าได้นะคะ เวลาเราขี้เกียจขับหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือสามารถได้เลยนะคะ แล้วก็ฝั่งขวามือนะคะ เป็นพวงมาลัย multi นะคะ สามารถเชื่อมต่อกับตัวด้านหลังจอหลังพวงมาลัยขนาด 8 นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็เป็นภาพสีภาษาไทยใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ แจ้งนะคะ ข้อมูลการใช้งานของตัวรถนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้าสามารถ หน่วงนะคะ เวลาเราใช้ความเร็วสูงนะคะ พวงมาลัยจะหนืดจะหนักขึ้นนะคะ แต่ว่าเราขับชิลๆทั่ว ๆ ไปอย่างเงี้ยค่ะพวงมาลัยจะเบา คุณผู้หญิงนะคะ ก็สามารถขับได้นะคะ เวลาเข้าโค้งองศาการเลี้ยวของเขาจะแคบมากกว่ารถค่ายอื่น อันนี้ต้องบอกเลยกล้าพูดเลยเนาะอ่ะโอเคค่ะ แผงหน้าไฟหน้าเป็นอัตโนมัตินะคะ สามารถปรับลำแสงได้นะคะ แผงประตูนะคะ เป็นไฟฟ้า 100%นะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ ทั้งหมดเลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นในรุ่น DBL Wildtrak คันนี้นะคะ ขับ 4 ของเรานะคะ 10 สปีดคันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้มีดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นที่ 0%นะคะ เข้ามาฟังเงื่อนไขกันนะคะ โทร 0611698999 วันนี้รุ้งฝากคลิปนี้ไว้ด้วยเจอกันคลิปหน้าลาไปก่อน สวัสดีค่ะ